เที่ยงคืนแล้ว ดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า น้องแพรวหลับปุ๋ย ข้างๆหมอนมีฟันน้ำนมซี่น้อยๆซี่หนึ่ง ฟันซี่นี้หลุดออกมาเมื่อบ่ายนี้เองทันใดนั้น ปีกบางเปาพาใครบางคนโผบินเข้ามาในห้อง เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆ ชื่อว่าฟ้าใส เธอมีปีกสีรุ้งและชุดราตรีสีชมพูหวานแหวว ฟ้าใสคือนางฟ้าฟันน้ำนม เธอมาเก็บฟันน้ำนมของเด็กๆทั่วโลก ฟ้าใสบินลงมาอย่างนุ่มนวล หยิบฟันน้ำนมของน้องแพรวขึ้นมาอย่างทนุถนอม ฟันน้อยๆ ส่องแสงระยิบระยับเหมือนเพชรเม็ดงาม ฟ้าใสไม่ได้นำฟันไปทิ้งเสียทีเดียวนะ เธอนำฟันไปที่ปราสาทขนมหวาน ปราสาทหลังใหญ่โตที่อยู่บนดวงจันทร์ ที่นั่นมีนางฟ้าตัวน้อยๆ อีกมากมาย ช่วยกันสร้างสิ่งมหัศจรรย์จากฟันน้ำนม บางส่วนถูกนำไปทำเป็นสะพานวิเศษ เชื่อมต่อเมืองขนมปังกับเมืองลูกกวาด แข็งแรงมาก แม้แต่ยักษ์ขนมปังก็เดินได้สบาย บางส่วนถูกนำไปประดับตกแต่งปราสาทขนมหวาน ทำให้ปราสาทส่องแสงระยิบระยับยิ่งกว่าเดิม สวยงามจับตา ส่วนฟันน้ำนมของน้องแพรว ฟ้าใสใช้มันสร้างชิงช้าวิเศษ ชิงช้าที่แกว่งไหวได้อย่างนุ่มนวล โดยมีลูกอมหลากสีเป็นที่นั่ง นางฟ้าตัวน้อยๆ ต่างพากันมาเล่นชิงช้าอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วปราสาทขนมหวาน ฟ้าใสยิ้มแย้ม เธอมีความสุขที่ได้ช่วยสร้างสิ่งมหัศจรรย์ และทำให้เพื่อนๆนางฟ้ามีความสุข แล้วเธอก็บินกลับมาโลกมนุษย์ เพื่อเก็บฟันน้ำนมของเด็กๆคนอื่นต่อ เตรียมพร้อมสร้างสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ๆ ในคืนพรุ่งนี้เช้าวันใหม่ น้องแพรวตื่นขึ้นมาบนหมอนมีกล่องเล็กๆ ข้างในมีของขวัญชิ้นเล็กๆ จากฟ้าใส เป็นตุ๊กตาหมีน้อยน่ารัก น้องแพรวดีใจมาก และรู้ว่าฟันน้ำนมของเธอได้ไปสร้างความสุขให้กับคนอื่นๆแล้ว น้องแพรวเลยตั้งใจแปรงฟัน เพื่อดูแลฟันซี่ใหม่ๆ ให้แข็งแรง และรอคอยคืนต่อไปที่จะได้พบกับฟ้าใสอีกครั้ง